เคยดูหนังดีๆ แล้วอยากให้มีภาคต่อไหม จริงๆ บางเรื่องมันก็มี แต่คุณอาจไม่เคยรู้ว่ามันมีภาคต่อด้วย ในโลกของหนังฮอลลีวูดเต็มไปด้วยหนังภาคต่อที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็มีอีกหลายเรื่องที่ถูกทิ้งไว้ในเงามืดของต้นฉบับ ประมาณว่าต้นฉบับมันดีเกินไปแล้วภาคต่อมันไม่น่าจดจำจนโดนลืมนะครับ บางเรื่องเนี่ยเปลี่ยนโทนเรื่องจนเรียกได้ว่าแทบจำไม่ได้เลยว่ามันเป็นภาคต่อ บางเรื่องขาดนักแสดงหลักจากภาคแรก บางเรื่องถึงขั้นถูกแฟนคลับร้องขอให้ลบออกไปเลยนะครับ ประมาณว่ามันแย่มาก แต่ไม่ว่าจะดีหรือแย่ ภาคต่อเหล่านี้คือหน้าประวัติศาสตร์ที่คนเลือกจะลืม ดังนั้นในวันนี้เนี่ย เราจะมาพูดถึง สิบ หนังภาคต่อที่ถูกลืมนะครับ บางเรื่อง เอ้ย มันดีกว่าที่คิด แต่บางเรื่อง เออลืมๆไปซะเถอะ
Everybody ducks.
The Two Jakes พันเก้าร้อยเก้าสิบ ในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หนังภาคต่อของ Chinatown พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยในปี เจ็ดสิบสี่ เนี่ย หนังไขปริศนา หนังแนวลึกลับ อย่าง Chinatown เนี่ยเรียกว่ากลายเป็นหนังตำนานด้วยพล็อตที่ซับซ้อน บทสนทนาที่เฉียบคม และปมที่ตราตรึงมากๆ โดยเฉพาะตอนจบที่แบบโอ้โห มันโคตรจะไม่มีใครลืมแน่นอนฉากจบ Chinatown อะ แต่ในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบ ดันมีภาคต่ออย่าง The Two Jakes
The war was good for L A.
ที่กลับเงียบหาย แล้วทำไม
Brought in money,
ผมก็เพิ่งรู้นะว่า Chinatown มีภาคต่อด้วย
opportunity,
ผมเองก็ชอบหนัง Chinatown เนาะถึงแม้ผู้กำกับจะ
and more than a little greed.
Put the weasel in jail.
นั่นแหละทันรู้นะ
Nothing else matters.
อย่างแรกที่หนังถูกลืมคือ หนึ่ง เปลี่ยนมือผู้กำกับ
Five or six million bucks.
ผู้กำกับคนเดิมโรมันโปลันสกี้หายไป
Can I make a phone call?
และแจ็คนิโคลสันที่เป็นนักแสดงนำใน
Please.
หนังภาคแรกก็ต้องมาแสดงนำในหนังภาคนี้และกำกับเองด้วย
Combination is good for business. The divorce business.
เขาต้องรับบททั้งนักแสดงและกำกับ หนัง ที่มีความมืดมนแบบ
Which, by the way, pays for my convertible,
นัว ที่เคยเข้มข้น เริ่มเจือ จางลงด้วยมุมมองที่แตกต่าง
my country club dues,
และสองก็คือเวลาห่างกัน มาก
and my office building, where I can shut the doors and not even hear the oil well pumping across the street.
หนังเนี่ยมันห่างจาก ภาคแรกตั้งสิบหก ปี และแฟนหนังรุ่นใหม่ เนี่ย ไม่ได้รู้จักต้นฉบับขนาดนั้น จริงอยู่ฉันทำมาหนังดีแหละ แต่มันก็เป็นหนังรางวัลเนาะ
The war was good for women, too.
ที่หลายคนเนี่ย คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยมากนัก
Jobs,
แถมส่วนหนึ่งคือแฟนเก่าเนี่ยยังจำฉากจบของหนังได้ไง
money,
และมันควรจะจบลงแค่นั้น ภาคต่อที่ตามมาเนี่ยเลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ภาคต่อที่เรารอกันเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างนึงคือในเรื่องของหนังด้วย
enough independence to double the divorce rate, which didn't hurt my bank.
ต้นฉบับ เล่าเรื่องด้วยความลับที่ค่อยๆเผย แต่ภาคต่อดันโยนปมคดี เรื่องที่ดิน ความสัมพันธ์ และความลับในอดีตเข้ามาเพียบ ทำให้ต้นหนังเนี่ยมีความซับซ้อนเกินที่จะตามนะครับ
Business either.
ใช่ว่าหนังซับซ้อนทุกเรื่อง
After all these years, I learned a couple of things.
มันจะดีอะเนาะ และสุดท้ายคือหนังขาดจิตวิญญาณของต้นฉบับ
Clients lie.
ใน Chinatown เนี่ยจริงอยู่มันเป็นหนังปี เจ็ดสิบ แต่ setting ของหนังเนี่ยมันเป็นกลิ่น อาย แอล เอ ในยุค สามสิบ ที่โหดร้ายและเย็นชา แต่ภาคต่อเนี่ยพยายามเหมือนแบบเติมความอบอุ่นของยุค สี่สิบ ลงไปจนบางทีก็
Cops always think I'm lying.
รู้สึกว่า
I didn't know he didn't have the gun with him.
มันเหมือนหนังแบบอื่นน่ะ มันเหมือนหนังเรื่องอื่นที่ไม่ใช่หนังภาคต่อนะ ครับ
Before I let him walk in on his wife hanging on the headboard while some guy was slamming her into the wall, Lou.
ทำให้สรุปก็คือ The Two Jakes ไม่ใช่หนังแย่ขนาดนั้น
The lady in question reminds you of someone else.
แต่มันแค่เกิดมาใน เงาของยักษ์ใหญ่ที่ชื่อว่า Chinatown หนึ่งในหนัง
The marriage has made more liars out of men than golf.
ที่ยอดเยี่ยมมากๆ เลยกลายเป็นหนังที่เหมือนควรดูเพื่อแบบ
I got
ดูไว้เฉยถ้าใครชอบภาคแรกมากและอยากหาภาคต่อมาดูนะครับ
golf.
American Psycho สอง ปี สองพันสอง เรียกว่าถ้าภาคแรกของ American Psycho
I think my mask of sanity is about to slip.
คือการ ล้อเลียนความหลงตัวเองของมนุษย์ทำงานยุค แปดสิบ
If you say
ภาคต่อนั้น
that will happen.
กลับเปลี่ยนฉากไปอยู่มหาวิทยาลัย
How does it work?
และเปลี่ยน จากตัวร้าย
We have weekly conversations, and together we ask the question,
จาก หนุ่มหล่อนักลงทุน กลายเป็นนักศึกษา หน้าใส
questions that will lead you to your answers.
คือจากคริสเตียนเบลอะโอ้โห บทโคตรคลาสสิก
I was only twelve years old and I wasn't gonna let Patrick Bateman ruin my life.
มากนะครับเปลี่ยนเป็นมิล่าคู นิส โดยสาเหตุแรกที่หนังโดนลืมก็คือหนังเปลี่ยนแนวมากจนแทบจะจำไม่ได้ว่านี่คือหนังภาคต่อทั้งที่ชื่อเรื่องอะมันคือชื่อเรื่องภาคต่อเลยไง โดยต้นฉบับเนี่ย
This girl has no concept.
หนังสะท้อนสังคม ด้วยมุมมองความบ้าคลั่งและเลือดสาดแต่ภาคต่อเนี่ย
I like to dissect girls. The reality.
เปลี่ยนเป็นแบบสลอเบอร์เบเนตผสมความสยองขวัญวัยรุ่น แถมตัวร้ายเนี่ยยังดูเหมือนนายเอกนิสัยเสียมากกว่าตัวละครแบบไซโคอ่ะ และสองเสียดายที่ไม่มีพระเอก
Her pleasure.
เรียกว่าภาค แรกตัวละครชื่อแพทริกเบทแมนมันเด่นเกินไปนะครับและในภาคต่อเนี่ยตัวละครนี้เนี่ยแค่ถูกอ้างถึงผ่านบทพูดไม่กี่ประโยคราวกับ
I'm thoroughly insane. She was more obsessed than Dahmer.
ว่าทั้งสองภาคเนี่ยอยู่คนละจักรวาลกัน
She was more calculated than Bundy, certainly more faceless than Death.
และสาม
All in all, she killed eight people.
หนังภาค ต่อทำลายทุกสิ่งที่ ต้นฉบับสร้างไว้
Eight people, which we know of.
ต้นฉบับตั้งคำถามว่าความชั่วร้ายซ่อนอยู่ใต้ภาพลักษณ์สมบูรณ์แบบไหนแต่ภาคต่อ
We have new witnesses or fingerprints.
กลับตอบแบบโจ่งแจ้งเลยว่า
Actually, yes.
ความชั่วก็คือความชั่ว แถมจบแบบ happy ending เกินไปด้วยนะครับ และ สี่ แม้แต่ผู้กำกับหนังภาคแรกก็ยังไม่ยอมรับ แมรี่ฮารอน
We have weekly conversations, and together we ask the questions that will lead you to your answers.
ผู้กำกับ American Psycho ภาค แรก ถึงขั้น บอกเลยว่า ขอลบชื่อ ตัวเองออกจากเครดิต
I was only twelve years old and I wasn't gonna let Patrick Bateman ruin my life.
และไม่ ต้องการให้ตัวเองเนี่ย ไปเชื่อมโยงกับภาคต่อนี้ สรุปก็คือ American Psycho ไม่ได้แย่เพราะเป็นหนังสยองขวัญ แต่มันแย่เพราะพยายามขี่คอต้นฉบับแบบไม่เข้าใจแก่นแท้ จนถูกแฟนคลับประกาศว่าภาคนี้ไม่มีอยู่ความทรงจำไม่ควรมีลบทิ้งไปชิวชิว
This girl
Grease ทู พันเก้าร้อยแปดสิบสอง ภาคต่อของ Grease ภาคแรก ถ้า Grease ภาคแรกคือความฝันสีชมพูของยุค ห้าสิบ Grease สอง คือปาร์ตี้สไตล์ยุค แปดสิบ ที่พยายามลอกบรรยากาศเดิม แต่เติมสเปรย์ฉีดผมแล้วกางเกงยีนขาดเข้าไป โดยสาเหตุที่โดนลืมก็คือ หนึ่ง การเปลี่ยนยุคแต่เปลี่ยนเกินไปหน่อย โดยต้นฉบับเนี่ยน้ำเสียงมันหวานของยุค ห้าสิบ ที่มีทั้งความรักโรแมนติก ความตลกขบขัน แต่ภาคต่อเนี่ยกลายเป็นฉายแสงนีออนยุค แปดสิบ แบบจัดเต็มมาก ทำให้รู้สึกว่ามันเหมือนละครโรงเรียนที่แต่งตัวผิดยุค จึงอยู่ภาคต่อควรพัฒนา แต่ถ้ามันฉีกเกินไปมันก็มันก็เหมือนไม่ใช่ภาคต่อเนาะ และ สอง นักแสดงหลักหายยกเกลี้ยงเลย จอห์น ทราโวลตา และโอลิเวีย นิวตันจอห์นไม่กลับมา แทนที่ด้วยพระเอกนางเอกหน้าใหม่ที่เหมือนขาดเคมีแบบติดจรวด แค่พยายามเหมือนเลียนแบบ และรู้เลยว่านี่ไม่ใช่แดนนี่กับแซนดี้ที่เราคุ้นเคยกันที่เรารู้จักกัน สาม ถึงแม้เพลงเพราะแต่ขาด anthem คือขาดเพลงประจำเรื่อง ต้นฉบับมี You Are the One That I Want ที่ใครๆก็ฮัมได้ ภาคต่อดันเป็นเพลง Cool Rider ที่ฟังแบบ โอเค เป็นเพลงที่ตามชื่อมันชวนเราขี่มอไซค์หรือเพลงเชียร์ทีมฟุตบอลกันแน่ และ สี่ พล็อตที่วนเป็นวงกลม แทนที่จะสร้างเรื่องราวใหม่ ภาคต่อก็แค่สลับบทบาทกันระหว่างพระเอกกับนางเอก ผู้ชายเป็นคนตั้งเป้าหมาย ผู้หญิงเป็นคนท้าทาย แต่มันดูซ้ำซากแทนที่จะสดใหม่นะครับ หนังหลายเรื่องเนี่ยภาคต่อมีการสลับบทบาทกันอย่างโคเลตภาคสองเนาะเปลี่ยนจากตัวอาโนที่เป็นร้อยตัวร้ายกลายเป็นตัวดี แต่น้อยตัวร้ายมันอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาไง จากที่แปดร้อยไปที่ หนึ่งพัน มันสลับกันแต่เขาอัปเกรดขึ้นมาด้วย แต่ไม่ใช่กรีซสองนะครับ สรุปก็คือกรีซสองเนี่ยมันไม่ใช่หนังแย่ถ้าเทียบกับหนัง musical ทั่วไป แต่มันแย่เพราะเกิดหลังกรีซภาคแรกที่โด่งดังเกินไปนะครับ และกลายเป็นเหมือนคาราโอเกะเวอร์ชันเพื่อนคุณร้อง เมื่อเปรียบเทียบต้นฉบับที่กลายเป็นศิลปินระดับแกรมมี่เลย คือภาคแรกหนังมันคลาสสิกมากอะ เหมือน Saturday Night Live นะครับ เรื่องต่อมา นี่แหละคนน่าจะพอรู้จักอยู่นะครับ เป็นหนังภาคต่อ แต่ว่ามันโคตรห่วยเกินบรรยาย ห่วยจนไม่อยากให้มันมี Son of the Mask ปี สองพันห้า ภาคต่อของ The Mask หน้ากากเทวดา เรียกว่าถ้าภาคแรกของ The Mask เนี่ย คือความผสมผสานระหว่างความบ้าคลั่งของจิมแคร์รีแล้วก็มีความเป็นหนังฟิล์มนัวนิดนึงตัวร้ายเนาะ ภาคต่อเนี่ยดันเปลี่ยนสูตรเป็นลูนี่ตูนผสมกับเบบี้ทีวีและไม่มีจิมแคร์รีมาให้เห็น จิมแคร์รีในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ลงในหนังภาคต่อเท่าไหร่นะครับ โดยสาเหตุที่โดนลืมก็ชัดเจนขนาดเนี้ยหนึ่ง เมื่อหน้ากากลงเอยกับทารกและหมา ต้นฉบับนี่คือ หน้ากากเวทนาตกมาถึงมือคนพลาญที่แปลงเป็นตัวละครการ์ตูนบ้าคลั่ง ทั้งตัวจิมแคร์รีก็ตัวร้ายเนาะแต่ภาคต่อเนี่ย หน้ากากดันไปอยู่กับพ่อแม่มือใหม่กับไอหมาจอมป่วน ผลลัพธ์ก็คือ หนังเนี่ยมาดูเหมือนการ์ตูนการ์ตูนสำหรับเด็กอนุบาลเนี่ยภาคแรกมีความเป็นการ์ตูนเด็กอยู่บ้าง แต่เด็กไหมไม่รู้อะคาเมรอนดีแอสโคตรฮอตอะจำได้ว่าสมัยเด็กที่ดู The Mask โอ้โห แบบ puberty ในวัยเด็ก <laughs> เห็นนางเอกคือแบบโอ้โห รู้สึกฮอร์โมนมันพุ่งพล่าน ภาคแรกมันก็ไม่ใช่หนังเด็กขนาดนั้นเนาะ สอง comedy แบบยัดเยียด แทนที่ใช้ความตลกแบบสลับบุคลิกแบบจิมแคร์รีภาคต่อ ดันเน้นเหมือนแบบยังไงอะตลกแบบพจน์อานนท์เนี่ยเจียงก็ได้นะ อะไรทารกพ่นนมใส่หน้าคน แถม ซี จี ไอ หน้ากากก็ดูแย่กว่าต้นฉบับอีกนะครับ และ สาม ชัดเจนมากไม่มีจิมแคร์รี The Mask จะไม่รุ่งในขนาดนี้ ถ้าปราศจากการแสดงของจิมแคร์รี ในตอนนั้นเนี่ยจิมแคร์รีปฏิเสธในภาคต่อบอกคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยจบแล้วที่ภาคแรกมันก็จริงไง เพราะว่าตัวสแตนลีย์ อิปคิสเนี่ยก็ไม่เหมือนแบบลงเอยกับนางเอก happy เนาะเขาไม่ต้องการหน้ากากแล้ว เรื่องราวมันจบแล้วไง แน่นอนว่าเขาคิดถูกนะครับเพราะพระเอกคนใหม่เจมี่เคนเนดีเนี่ย ถึงพยายามจะเลียนแบบจิมแคร์รีแต่ก็ได้แค่ตัวตลกในปาร์ตี้เล็กๆ แทนที่จะเป็นตัวละครสุด iconic และอย่างหนึ่งก็คือตัวภาคแรกภาคต่อเนี่ยเหมือนจะอยู่คนละจักรวาลนะครับ ต้นฉบับเนี่ย เสน่ห์ที่มันเป็นหนังที่มีความเป็นแบบหนังมีความจริงจังอยู่นะครับ ตัวร้ายก็เป็นตัวร้ายสายจริงจังฮะแต่ภาคต่อมันเปลี่ยนโฉมเป็นหนังครอบครัวไปเลยหนังครอบครัวมันไม่ได้แย่เว้ยแต่ว่าผลลัพธ์ออกมาไม่ดีนะครับทำให้ Son of the Mask เนี่ยคือตัวอย่างชั้นดีของภาคต่อที่สร้างมาเพื่อขายของเล่นเด็กเลย มันถูกแฟนคลับต้นฉบับประณามเลยว่านี่คือหนังที่แย่ที่สุดตลอดกาลนะครับ Book of Shadows
A creepy figure in the Black Hills discovered today.
Blair Witch ทูปี สองพัน
In the past year, the Black Hills area has been overrun with movie fans wanting to get a glimpse
หลายคนไม่รู้ซ้ำว่า Blair Witch Project มีภาคต่อด้วย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า The Blair Witch Project เปลี่ยนวงการหนังสยองขวัญด้วยความลึกลับในคำถามว่า เฮ้ย อันนี้มันเรื่องจริงหรือเปล่า โดยการใช้การตลาดที่โคตรสร้างสรรค์นะครับ ให้ดูเหมือนว่าเป็นแบบ found footage เหมือนเป็นคลิปที่เจอมาจริงๆ แต่ในปี สองพัน ภาคต่ออย่าง Book of Shadow กลับพังทุกอย่างที่ต้นฉบับสร้างเอาไว้ และเปลี่ยนสไตล์การเล่าเรื่อง โดยหนึ่งเมื่อ found footage กลายเป็นแค่หนังสยองขวัญธรรมดา ต้นฉบับเนี่ยทำให้คุณเชื่อว่าแม่งมีคนหายจริงๆในป่า โดยภาพมือถือสั่นมือกล้องสั่นๆมาดู real แต่ภาคต่อเนี่ยดันเปลี่ยนเป็นหนังสยองขวัญแบบเกรด B อ่ะคือหนังสยองขวัญทั่วไปเลยไง มันขาดเสน่ห์ภาคแรกโดยสิ้นเชิง มีนักแสดงกล้องระดับฮอลลีวูด ความลึกลับที่เคยมีหายไปเลยนะครับ เพราะว่า Blair Witch Project ภาคแรกเนี่ยทุนสร้างน้อย เพราะเขาใช้ Nobody มาแสดงนะครับ สอง หนังอยากจะมีความฉลาดแต่กลับดูโง่ไปหน่อย ต้นฉบับเนี่ยแทบไม่มีผีเห็น แต่มันทำให้คุณเนี่ยกังวลกับสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ภาคต่อพยายามวิพากษ์วิจารณ์วัฒนธรรมคลั่งหนังสยองขวัญด้วยการใส่ฉากคนดูหนังและสติแตก แต่กลับกลายเป็นหนังเหมือนหนังวิจารณ์คนดูหนังอีกทีนึงอะในขณะที่มันเองก็เป็นหนังซะเองนึกออกไหม สาม ตัวละครน่ารำคาญเกินไป แทนที่จะเป็นกลุ่มนักศึกษาธรรมดาที่ดูเหมือน relate ได้ แต่ภาคต่อกลับใส่ตัวละครเป็นนักเลงคอนเสิร์ตสาวน้อยฮิปปี้ และคนท้องที่ชอบสวดมนต์ จนดูเหมือนเป็นแค่รายการเรียลิตี้ป่วนป่าเฉยๆ และ สี่ ทำลายกฎของตัวเอง ต้นฉบับมันมีกฎเหล็กว่าไม่แสดงผีให้มันดูแบบโจ่งแจ้งเกินไป แต่ภาคต่อเนี่ยก็แหกกฎนะครับด้วยฉากหลอนแบบที่ใครๆก็คาดเดาได้ ทั้งๆที่ไอ้ภาคแรกมันก็เป็นหนัง low budget นะ ทำให้ Blair Witch สองเนี่ยไม่ใช่แค่ภาคต่อที่แย่ แต่มันคือหนังที่ไม่รู้ว่าเป้าหมายตัวเองคืออะไร อยากเป็นหนังสยองขวัญ อยากเป็นหนัง satire แต่สุดท้ายก็เป็นฝันร้ายคนตัดต่อนะครับ ที่พยายามยัดทุกไอเดียลงไปใน เก้าสิบ นาที Caddyshack สอง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ Caddyshack ได้กลายเป็นตำนานหนัง comedy ด้วยสูตรร่าเริง นักกอล์ฟเพี้ยนๆผสมกับตุ่นตัวป่วน บวกการแสดงสุด improvise ที่นักแสดงเนี่ยเขาด้นสดกันเอง แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ภาคต่ออย่าง Caddyshack กลับพังทุกอย่างลงเหว เปลี่ยนจากสนามกอล์ฟบ้าๆบอๆกลายเป็นปาร์ตี้คนน่าเบื่อ โดยหนึ่งก็คือเมื่อตำนานตลกขาดนักแสดงหลัก ต้นฉบับเนี่ยมีโรดนี่เดนเจอร์ฟิลด์พระเอกปากหมา และก็บิลเมอร์เร่ยามสนามกอล์ฟสุดเพี้ยน แต่ภาคต่อเนี่ยเหลือแค่เชบี้เชสที่เล่นแบบฉันมาทำอะไรเรื่องนี้ ส่วนโรดนี่ก็ถึงขั้นประกาศว่าไม่เอาแล้วหนังภาคนี้แม่งไม่ตลกเลย สอง เปลี่ยนจาก black comedy กลายเป็นเหมือนตลกธรรมดาเนียนๆธรรมดา ต้นฉบับเนี่ยมันเป็นหนังเสียดสีสังคมคนรวยด้วยมุกอันโจ่งครึ่ม แต่ภาคต่อเนี่ยดูเป็นมุกสะอาดสะอาดแหละแบบที่ไม่ได้ตุ่นตัวป่วน ยังกลายเป็นตุ่นนอนหลับ พลาดความบ้าคลั่งที่เคยเป็น ดี เอ็น เอ ของเรื่อง สาม สคริปต์แบบรีบร้อน เหมือนกับตีกอล์ฟด้วยไม้พังแล้ว เพราะหนังเขียนบทภายในสองสัปดาห์ ถ่ายทำแบบเร่งรีบ สุดท้ายหนังก็ดูเหมือนซีรีส์ตลกตอนดึกที่ฉายคนเมาดู แทนที่จะเป็นภาคต่อที่ต้องการนะครับ และ สี่ หนังเรื่องนี้ทำลายทุกความทรงจำดีๆ แม้แต่ตุ่นตัวป่วนจากต้นฉบับ ยังถูกแทนที่ด้วยหุ่นตัวตุ่นที่งบน้อย แถมฉากไคลแม็กซ์ยังจบด้วยฉากแข่งกอล์ฟแบบน่าเซ็ง แทนที่จะเป็นระเบิดสนามกอล์ฟแบบภาคแรก เรียกว่า Caddyshack ทู เนี่ยคือตัวอย่างชั้นครูของภาคต่อที่ควรถูกฝังไว้ในสนามกอล์ฟนี่แหละ หนังพยายามจะตลกแต่กลายเป็นการ์ตูนล้อเลียนตัวเองแทน The Sting ทู พันเก้าร้อยแปดสิบสาม ผมก็เพิ่งจะรู้นะว่า ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม อย่าง The Sting เนี่ยมีภาคต่อด้วยนะครับ ปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม The Sting คว้าเจ็ดรางวัลออสการ์ ด้วยสูตรรักแท้นักต้มตุ๋นสุดเจ้าเล่ห์ผสมกับมิตรภาพระทึกขวัญ ผสมกับตอนจบที่แบบโอ้โห ผสมกับปลายพลิกเฉียบ คือหนังมีความหักมุมไปหักมุมมา แต่สิบปีให้หลัง The Sting สอง กลับพังทุกอย่างลงเหว เปลี่ยนจากการต้มครั้งสุดท้าย กลายเป็นแผนลวงที่ไร้รสชาติ โดยหนึ่ง หนังเรื่องนี้เนี่ยขาดสองพระเอกผู้ยิ่งใหญ่ ในต้นฉบับเนี่ยโอ้โหเรามีดาราแห่งยุคนะครับโรเบิร์ตเรดฟอร์ดกับพอลนิวแมน ทั้งสองเนี่ยคือหัวใจของหนังไง ภาคต่อ ดันให้แจ็คกี้เกลียสันก็เป็นดาราตลก กับแม็กเดวิสนักร้องคันทรีมาเล่นแทนนะครับ ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยมันเหมือนเพื่อนบ้านวัยกลางคนแย่งกันเป็นนักต้มตุ๋น สอง เปลี่ยนจากปลาพลิกอื้อซ่ากลายเป็นแผนลวงที่เดาได้ตั้งแต่ยกแรก ในต้นฉบับเนี่ยมันมีเกมโกงสามชั้นที่โยงใยซับซ้อนจนต้องจดโน้ต แต่ภาคต่อเนี่ยมันใช้สูตรแบบต้มเล็กต้มน้อย แบบที่แม้แต่คนดูมือใหม่เนี่ยยังบอกเลยว่าอืมแหมเห็นมาแล้วภาคแรกอะ สาม ยุคสมัยเปลี่ยนแต่ความ create แม่งไม่เปลี่ยนเลย หนังภาคแรกหนังยุค เจ็ดสิบ ก็จริง แต่ setting อ่ะมันเป็นบรรยากาศยุค สามสิบ แต่ถ้าออกมาดีมากสมจริงมากด้วยดีไซน์เครื่องแต่งกายแบบพรีเมียม ภาคต่อเนี่ยดันใส่เสื้อผ้าสไตล์ แปดสิบ เข้าไปแบบหลุดโลก แถมฉากหลังเนี่ยยังดูเหมือนสตูดิโอถ่ายรูป footage มากกว่าจะเป็น set design ที่ทำออกมาสมจริงนะครับ อย่าลืมนะว่าภาคแรกคว้าออสการ์มาตั้ง เจ็ด ตัว รวมถึง set design ด้วย และ สี่ production เร่งรีบ มันถูกฟ้องให้รีบทำภาคต่อ เขียนบทก็เร่งด่วน ถ่ายทำแบบลวกๆ ผู้กำกับคนใหม่ที่พยายามลอกสูตรเดิม แต่ขาดจังหวะจะโคนและความประณีตของจอร์จรอยฮิลผู้กำกับต้นฉบับไปนะครับ ผู้กำกับภาคนี้คือเจอร์มี่คาเกน ทำให้สรุปก็คือ The Sting ทู ไม่ใช่แค่ภาคต่อที่แย่ อย่าลืมนี่คือหนังภาคต่อของหนัง Best Picture นะเออ มันคืออาชญากรรมต่อวงการหนังเลยก็ว่าได้ ที่พยายามต้มตุ๋นผู้ชมด้วยชื่อเสียงเก่า แม้แต่พอลนิวแมนยังปฏิเสธเล่นภาคนี้ และเขาคิดถูกด้วยนะ เพราะหนังทำเงินแค่ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์จากทุนสร้าง สิบ ล้าน ขาดทุนยับเลย Exorcist สาม พันเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ต่างจากเรื่องอื่นที่ผ่านมา นี่คือหนังดีที่ underrate นะครับ Exorcist สาม ด้วยความที่ภาค สอง แม่งห่วยแหละจนหลายคนลืมไปเลยว่ามีภาค สาม ที่มันไม่ได้เกี่ยวภาคแรกมากนัก ในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม The Exorcist เปลี่ยนโฉมวงการหนังสยองขวัญด้วยการต่อสู้ระหว่างศรัทธาและปีศาจ แต่ในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบ มันก็มีภาคใหม่อย่าง Exorcist สาม ที่ถูกทิ้งไว้ในความมืด มันคือภาคต่อที่แท้จริง เราควรข้ามภาค สอง ที่ทุกคนอยากจะลืมนะครับ ภาค สอง อุตส่าห์ได้นักแสดงชุดเก่ามา แต่มันห่วยมาก ไม่ควรมีตัวตน ถึงแม้มาร์ติน สกอร์เซซีจะยกให้เป็นเหมือน guilty pleasure ก็เถอะ โดยหนึ่งไม่ได้หนังมันน่าสนใจอยู่นะครับ เมื่อการขับไล่ผีกลายเป็นเกมล่าฆาตกรต่อเนื่อง ในต้นฉบับเนี่ยมันเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ปะทะปีศาจร้ายในร่างเด็กหญิง ภาคต่อเปลี่ยนเป็นตำรวจสืบคดีฆาตกรรมปริศนาที่เชื่อมโยงกับอดีต แถมยังโยนทฤษฎีสมคบคิดทางศาสนาเข้ามาให้คิด แต่ส่วนตัวหลายฉากยังน่ากลัวอยู่นะครับ โดยเฉพาะฉากในโรงพยาบาล น่าจะเป็นฉาก jump scare ที่ถือว่าโดดเด่นที่สุดในโลกภาพยนตร์ก็ว่าได้ สอง ผู้กำกับเจ้าของนิยายปะทะกับความคาดหวังของแฟนคลับ วิลเลียม ปีเตอร์ แบลตตี้ เจ้าของบทประพันธ์ต้นฉบับมานั่งแท่นผู้กำกับเลยนะครับ เขาอยากให้ Exorcist สาม เนี่ยเป็นหนังสืบสวนซ่อนความเชื่อ ไม่ใช่หนังผีสาจน้ำลาย แต่สตูดิโอเนี่ยยังบังคับให้เพิ่มฉากไล่ผีไปด้วยแบบเร่งด่วน จนทำให้หนังเนี่ยมันก็ยังแอบแบบหลุดโทนไปอยู่นะครับ สาม นักแสดงเปลี่ยนแต่ปีศาจเดิมยังซ่อนอยู่ แม้ว่าจะขาดลินดาแบลร์นักแสดงเด็กจากภาคแรก แต่ Exorcist สาม ยังมีตัวละครลับจากต้นฉบับที่กลับมาในรูปแบบความทรงจำที่หลอกหลอน แฟนคลับตัวจริงจะกันร้องว้าว ข้อเสียอย่างหนึ่งของภาค สาม คือโทนหนังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ในต้นฉบับเนี่ยมันมีความแบบไงมีความเคร่งขรึมแล้วก็น่าหวาดเสียว ภาคต่อเนี่ยเล่นกับความตลกร้าย แบบมีทั้งนักบวชที่ชอบด่าพ่อด่าแม่ แล้วก็ฆาตกรที่ทิ้งของขวัญสยองไว้ในที่เกิดเหตุ คือหนังมันยังไปไม่ถูกไงระหว่างความเป็นแบบ Exorcist ต้นฉบับกับหนังแนวฆาตกรรมนะครับ แต่โดยรวมอะ Exorcist สาม ไม่ได้แย่เลยนะ หนัง underrate ด้วย เพียงแค่มันเกิดผิดที่ผิดเวลาไปหน่อย ถ้าดูเป็นหนังสยองขวัญเดี่ยวๆเลยอะมันดีมากเลยนะ แต่ถ้าดูเป็นหนังภาคต่อเนี่ย มันก็ดูเหมือนน้องชายคนรองที่พยายามจะเก่งกว่าพี่นะ เพราะว่าผู้ประพันธ์ต้นฉบับเนี่ยมากำกับเองด้วยไง แต่ก็ยังถูกบดบังด้วยความยิ่งใหญ่ของภาคแรกอยู่ดี เพราะภาคแรกนี่คือ iconic ของโลกหนังสยองขวัญนะครับ และพูดถึงหนังสยองขวัญภาคต่อ Psycho สอง พันเก้าร้อยแปดสิบสาม หลายคนอาจไม่รู้ว่าตำนาน Psycho ของฮิชคอกมี สี่ ภาคเลยนะครับ แล้วก็มีภาคแยกด้วยที่เป็นซีรีส์ Norman Bates Bates Motel เนาะ แต่ซีรีส์ทำดี แต่ไม่ใช่ขนาดภาคต่อนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ อัลเฟรด ฮิชคอกสร้างประวัติศาสตร์ด้วย Psycho หนังที่เปลี่ยนห้องอาบน้ำให้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวาดผวา และ ยี่สิบสาม ปีต่อมาโคตรทิ้งห่างจากภาคแรก ผู้กำกับก็เสียชีวิตไปแล้ว Psycho สอง กลับมาชุบชีวิตนอร์แมนเบสอีกครั้ง ทั้งที่ทุกคนคิดว่าเขาตายทางจิตวิญญาณไปแล้วนะ เพราะว่าในตอนจบของภาคแรกอะเหมือนร่างแม่เขา เทคโอเวอร์ร่างกายไปแล้วอะ โดยหนึ่งเมื่อฮิชคอกไม่อยู่แต่เบสกลับมา แต่ต้นฉบับเนี่ยมันเป็นเกมจิตวิทยาสุดสถาน ที่ผู้กำกับจับคุณเนี่ยนั่งหน้าจอแบบไม่กระพริบตา แต่ภาคต่อเนี่ย นอกจากเปรียบผู้กำกับที่เป็นคนรุ่นหลัง ที่พยายามลอกสไตล์ แต่แน่นอนว่าเขาไม่มีทางเทียบ Master of Suspense แบบฮิชคอกได้ สอง เรื่องราวที่ไม่ควรมีอยู่ เพราะว่าตอนจบต้นฉบับเนี่ยมันก็จบแบบชะตากรรมที่แก้ไขไม่ได้ แต่ภาคต่อมันบอกว่าเบสรักษาหายแล้ว แล้วก็ปล่อยเขากลับคืนสู่สังคม จริงอยู่มีประเด็นที่ดีแหละว่า เออ เขาเนี่ย เอ้ย เขาหายบ้าแล้ว แต่สังคมเนี่ยยังมองเขาเป็นโรคจิตอยู่นะครับ แต่เริ่มเรื่องเนี่ยเราก็รู้สึกว่า มันฝืนกฎแห่งจักรวาลสยองขวัญไปแล้วอะอย่างที่บอกแหละมันเป็นหนังภาคต่อที่ไม่ควรจะมีตั้งแต่แรก สาม โทนหนังที่ไม่กล้าพอ ภาคแรกเนี่ยเป็นหนังทุนต่ำด้วยซ้ำนะครับ ที่สร้างความหวาดระแวงด้วยมุมกล้องด้วยเงามืด แต่พอภาคต่อพอมันกลายเป็นหนังสีอะ หนังใช้สีสันสดใสในยุค แปดสิบ จนรู้สึกว่านี่คือหนังสลับมิติที่เบสเนี่ยตกอยู่ในโลกสีชมพู แทนที่จะเป็นโลกเดิม อันนี้ก็เข้าใจได้แหละ ภาคต่อนี่คือเป็นหนังแบบนัวๆขาวดำหน่อย พอมันเปลี่ยนโทนเป็นหนังสีปุ๊บ มันจึงปฏิเสธไม่ได้ที่มันจะหลุดโทนนะครับ สี่ เส้นแบ่งระหว่างความต่อยอดกับการทำลายตำนาน ฮิชคอกไม่เคยวางแผนทำภาคต่อ ดังนั้น Psycho สอง จึงต้องสร้างพล็อตใหม่ โดยโยนเบสเนี่ยเข้าไปในเกมระทึกขวัญอีกครั้ง แต่แทนที่จะต่อยอดความลึกลับ มันกลับตอบคำถามที่ไม่มีใครถามกัน ว่าตกลงเบสจะเป็นยังไงต่อ แถมยิ่งภาคต่อมาสามมั้งเท่าที่จำได้ แอนโทนีเพอร์กินที่ได้เป็นนอร์แมนเบสเนี่ยกำกับเองด้วยนะ จริงๆ Psycho สองอ่ะ มันมีประเด็นที่น่าสนใจเว้ย มันไม่ได้แย่ถ้ามันเป็นหนังสยองขวัญธรรมดา แต่ มันคือฝันร้ายของแฟนคลับไง เมื่อเทียบกับภาคแรกด้วยนะครับ ที่เห็นเบสเนี่ยกลายเป็นตัวละครในละครหลังข่าว แม้แต่แอนโทนีเพอร์กิน เขายังเล่นได้ดีเหมือนเดิมนะ แต่จิตวิญญาณของ Psycho ตัวจริงเนี่ยก็คงถูกฮิชคอก พาไปอยู่ในหลุมฝังศพของเขาด้วยนะครับ คือไม่มีใครทำได้ดีกว่าฮิชคอกแล้วนะครับ และเรื่องสุดท้าย หนังภาคต่อของหนังโปรดตลอดกาลของผมนะครับ สองพันสิบ The Year We Make Contact หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด สองพันหนึ่ง A Space Odyssey เปลี่ยนนิยามหนังไซไฟด้วยปรัชญาล้ำยุค และปริศนาที่ไม่มีคำตอบ แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ภาคต่ออย่าง สองพันสิบ กลับพยายามตอบแม่งทุกคำถามเลย จนกลายเป็นหนังที่คนนับถือนะ แต่ไม่นึกถึงนะครับ เพราะส่วนตัว สองพันสิบ ไม่ได้แย่เว้ย มันคือหนังไซไฟผจญภัยอวกาศที่ดีเลยนะ แต่นั่นแหละ มันคือภาคต่อจากหนังไซไฟที่ดีที่สุดตลอดกาลนะครับ
How are you going to convince your
โดยหนึ่ง เมื่อคูบริกหายไป จากปรัชญากลายเป็นไซไฟ ต้นฉบับคูบริกเนี่ยถามคำถามเกี่ยวกับเหมือนสิ่งมีชีวิตต่างดาว ผ่านสัญลักษณ์และความเงียบที่น่าหวาดหวั่น แต่ภาคต่อของปีเตอร์ไฮม์เนี่ยเปลี่ยนสูตรเป็นนิยายวิทยาศาสตร์สมจริง ที่อธิบายทุกอย่างได้ด้วยทฤษฎี จริงอยู่แหละหนังภาคต่อมันอิงมาจากนิยาย สองพันสิบ ของอาร์เธอร์ซีคลาร์กกันเนาะที่นิยายอ่ะมันก็คนละโทนกับหนังคูบริกอยู่แล้วนะครับ แม้แต่มอนอลิธในหนังก็ยังถูกตีความว่าเป็นเครื่องมือของเอเลี่ยน แทนที่จะเป็นปริศนาของจักรวาลภาคแรก สอง เปลี่ยนจากศิลปะระดับสูงกลายเป็นหนังระทึกอวกาศ ในต้นฉบับเนี่ยหนังใช้เวลา สิบ นาที แสดงฉากยานลอยเนิบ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 ในความเงียบงัน แต่เขาทำออกมาดีไง แต่ภาคต่อเนี่ยด้วยความที่เขาคงทำมันนั้นไม่ได้อะหนังมันจึงมีความเป็นหนังระทึกขวัญในกลางอวกาศมีฉากระเบิดบ้าง มีสงครามเย็นระหว่างอเมริกากับโซเวียตบ้าง
Down there, sent an unmanned.
เพื่อให้คนดูเนี่ยติดตามง่ายขึ้น แต่มาเสียออร่าเหนือกาลเวลาไง อาการเป็นหนังไซไฟที่มีเรื่องที่ดีนะครับ แต่ไงซะมันก็คนละโทนของภาคแรก
This date is correct.
สาม ตอบคำถามที่ไม่มีใครถาม แต่ต้นฉบับเนี่ยจบแบบปลายเปิดมากให้คนตีความกันตีความได้หลากหลายร้อยพันแบบ ในหนังภาคต่อก็เฉลยระดับหนึ่งนะ มันก็ไม่ได้บอกทุกอย่างนะครับ มันก็เฉลยว่ามอนอลิธเนี่ยสร้างโดยเอเลี่ยนเพื่อช่วยมนุษย์ และ ฮาว ไนน์ เทาซัน กลัวความผิดพลาด เพราะถูกโปรแกรมไม่ perfect ประมาณว่าโทษคนที่ออกแบบฮาวขึ้นมา ในภาคแรกเนี่ยเราไม่รู้ว่าฮาวเนี่ยตกลงมันจงใจฆ่าคนเพราะมันอยากฆ่าเองหรือว่ามันถูกโปรแกรมมาให้ทำแบบนั้นนะครับทำให้แฟนคลับจะก็ลองว่าอุ้ยเป็นปริศนามันก็ดีอยู่แล้ว และ สี่ ยุค แปดสิบ ฉายสีบนจักรวาลของปี สองพันหนึ่ง แม้ว่าจะอิงนิยายของอาร์เธอร์ซีคลาร์กแต่เราก็เห็นว่าในหนัง สองพันสิบ เนี่ยมันใส่การแข่งขันกันทางอวกาศแล้วก็สงครามเย็น กลายเป็นว่า setting อ่ะมันคือ setting ในปี สองพันสิบ แต่เนื้อหาในหนังเนี่ยมันก็ยังอยู่ยุคสงครามเย็นในปี แปดสี่ นะครับ เพราะถ้าใครดู สองพันหนึ่ง ก็จะรู้ว่าเขาไม่ได้พูดถึงการเมืองในสังคมในหนังมากนัก เรารู้แค่ว่ามนุษย์เนี่ยไปอวกาศได้แล้ว มีสถานีบนดวงจันทร์ มีสถานีอวกาศหมุนได้ มีการเดินทางไปดาวพฤหัส เรายังรู้สึกว่าเออหนังมีความเป็นอนาคตเว้ย โดยที่ไม่มีการพูดถึงประเด็นสังคมอะไรมาก แต่ สองพันสิบ เนี่ยมันมีการเอาประเด็นสงครามเย็นมาใช้ ซึ่งมันเป็นประเด็นร้อนในยุค แปดสิบ ด้วยนะครับ แทนที่จะเป็นหนังโลกอนาคตเนี่ย มันกลับกลายเป็นอนาคตที่ อนาคตยุค แปดสิบ เนี่ยทำให้ส่วนก็คือส่วนตัว สองพันสิบ หนังดีนะ นับว่าเป็นหนังไซไฟภาคต่อที่ underrated มากๆ เพียงแต่มันเกิดในเงายักษ์ใหญ่ของ สองพันหนึ่ง นั่นเอง ถ้าจะเปรียบเทียบ สองพันสิบ ก็น่าจะเหมือน The Godfather สาม ของ The Godfather สอง อะ คือ Godfather ภาคสาม มันก็ไม่ได้แย่เนาะ แต่แบบ Godfather สอง ภาคแรกมันดีเกินไป ทำให้ภาคสามนี่คือเหมือนหมองไปเลยอะไรแบบนั้นนะครับ แต่น้อย Godfather มันก็เป็นหนังโทนเดียวกันเนาะ แต่ สองพันสิบ เนี่ยมันคือหนังที่แบบเปลี่ยนโทนจากภาคแรกโดยสิ้นเชิงนะครับ แต่ส่วนตัวมันยังดีอยู่ และควรค่าที่จะดูนะครับ เผื่อใครหลายคนที่ดู สองพันหนึ่ง และไม่รู้ว่ามันมี สองพันสิบ ด้วย เรียกได้ว่าโลกของหนังเนี่ยมันก็เหมือนชีวิตนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกภาคต่อเนี่ยมันจะจบลงอย่างสวยงาม บางเรื่องเนี่ยควรจบที่ภาคแรกก็พอแล้ว บางเรื่องเนี่ยก็ควรถูกฝังไว้ในกล่องความทรงจำที่ดีนะครับ แต่ไม่ว่าจะดีหรือแย่ ไอ้หนังภาคต่อเหล่านี้เนี่ยก็สอนเราเสมอว่าการสร้างตำนานครั้งที่สองเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะ มันยากกว่าที่คิด หนังภาคต่อที่แย่ก็ยังไม่แย่เท่ากับหนังภาคต่อที่โดนลืมนะครับ ดังนั้นครั้งหน้าที่คุณเห็นหนังภาคต่อเรื่องโปรดเนี่ย ก็อย่าเพิ่งตัดสิน เพราะไม่แน่ว่าในอนาคตมันอาจกลายเป็นหนัง cult classic ก็ได้ที่คนเนี่ยกลับมาค้นหาอีกครั้ง หรือไม่ก็ปล่อยเป็นความลับเหมือนเดิม และแฟนคลับก็ตกลงกันว่า อุ๊ย อย่าไปพูดถึงมันเลย แล้วคุณล่ะ มีภาคต่อไหนที่อยากให้โลกลืมกันบ้างนะครับ ประมาณว่าลืมๆไปไม่เคยมีนะครับ หรือเรื่องไหน เฮ้ย อยากให้มันแบบหวนคืนกลับมาอะไรแบบนั้น ก็มาคอมเมนต์กันได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะๆ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ